การถือศีลสมาธิและก็ปัญญา เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานอ้าวอุ๋ย
ตื่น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 
แม่ชีทศพรไม่ใช่ ไม่พลาดเพียงถึงชื่อเขาไม่ได้นะสวัสดีค่ะคุณอุ๋ย
ไม่ได้นะสวัสดีค่ะธรรมะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทุกๆคนกัลยาณมิตรทุกคนนะครับวันนี้ดีเจอ้นก็มีโอกาสได้มานั่งอาบแดดอยู่ที่บางแสนแห่งนี้ลมเย็นโกร่
ไม่ใช
ก
ข้างหลังเรานี่คือสวนปาล์มค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะสวนปาล์ม
สวัสดีผู้ชมด้วยครับตอนนี้เราอยู่ที่ อี พี เท่าไหร่แล้วได้นับหรือเปล่า
หกมั้งคะ
ไม่ใช่
เอาเหรอห้า
<laughs> คือเราถ่ายแล้วเราถ่ายตั้งกล้องตั้งแต่ปีหกสามอะครับ อี พี เราทุ่มทุนสร้างกว่าจะได้รวมงบมาสองปีที่เราถ่ายมาที่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้วครับ
โอ้ สามสองปี
ได้ อี พีที่ห้า
ปีที่ห้าโอเค
<laughs> ดูรันทดมากนะครับแล้วก็ขอบคุณไฟสปอตไลท์จากเฮียฮอไลติ้งด้วย แบบ สองหมื่น วัตต์อะ
ใช่ไม่มีใครได้นะเนี่ยไม่มีมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะเพราะว่า
นี่
แดดจริงจังๆจริง
อี พี ที่ห้านี้ครับกับรายการอ้นอุ๋ยคุยขำๆนะครับรายการทอล์กที่จะคุยสบายๆนะครับสไตล์
ๆสบายจริงไหมคะ
สบายจริงๆเป็นครั้งแรกที่คุณอุ๋ยสามารถเอาอ้นเนี่ยมานั่งกลางแดดจัดๆแบบนี้ได้ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ธรรมะจัดสรรหรือการทอล์กธรรมะอย่างเช่นคุณจะคุยเรื่องตลาดหุ้นผมก็คงไม่คุยกับคุณกลางแดดแบบนี้
อ่า ใช่ธรรมะเป็นอะไรที่เย็นสบายเพราะฉะนั้นอยู่กลางแดดเราก็เย็นใช่ไหม
เย็นได้เย็นได้
ใช่ไหม
ถ้าคุณให้ผมให้ผมไปถ่ายคุณรู้ไหมผมเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางด้วยอ่ะ
เอา
ได้ดูผมในเฟซมา
เคยเห็นเคยเห็นอา
แบรนด์ดังแบรนด์ดังสีน้ำเงิน่น้ำเงินเลยก็ยังติดต่อเข้ามาได้อยู่แต่ว่าเราก็ต้องรักษาผิวพรรณน่ะ
แต่วันนี้เราถ้าครีมกันแดดเข้าก็จะดีมากเลยนะคะใช่ไหม
<laughs> อุ๊ยจริงคุณอุ๋ยคิดถูกนะครับก็จริงๆเรารับงานเกี่ยวกับเครื่องสำอางเราก็ต้องดูแลผิวพรรณด้วยแต่วันนี้
ใช่แล้วยิ่งมาอยู่สวนเนี่ยดำ
อุ๋ย อ้นมานั่งกลางแดดแบบนี้ถ้าไม่รักกันจริงไม่ใช่คุยเรื่องธรรมะผมก็คงจะไม่เอาตัวเองมากล้านั่งเพื่อคุณทุกคนแล้วก็เพื่ออุ๋ยแต่ว่าวันนี้ธรรมะเป็นสิ่งที่ถ้าคนที่ใฝ่รู้อะเหมือนตัวผมหรือว่าใฝ่รู้
นั่นดิ อืม
ชอบฟังอะ
อืม
เวลาฟังทีเรามันจะมีพลังมากเลยอะ
อืมมีพลังแล้วก็ต้องเอาไปปฏิบัติด้วย
คุณ อืมมันเหมือนการอาบน้ำแปรงฟันนะบางครั้งบางคนบอกว่าวันนี้ฉันอาบน้ำแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้คุณก็ต้องอาบอีกไม่งั้นตัวคุณก็จะเหม็นอะเปรียบเทียบได้ได้ง่ายถูกต้องไหม
ใช่ ใช่เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเวลาเราสมมติเราอยู่บ้านเฉยๆอ้นอยู่บ้านเฉยๆอยู่ในห้องแอร์อะอ้นว่ามีความสกปรกปะ
มี
มีเหงื่อมะ
ก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
มันก็มีแหละแต่มันแต่มันไม่สัมเออสัมผัสไม่ได้มันก็มันก็สะสมใช่ไหมทีเนี้ยทุกวันสมมุติเงี้ยอ้นอ้นไม่อาบน้ำเลยแต่อ้นอยู่ในห้องแอร์อ้นว่าอ้นจะเหม็นมะอ้นจะสกปรกมะอ้นจะมีขี้ไคลปะ
แต่มันมีนิดหน่อย เหม็น เหม็นก็เหมือนมันยกตัวอย่างเหมือนเหมือนที่ที่เรากำลังบอกว่าเราฝึกเก่งแล้วเราไม่ต้องฝึกก็ได้เราเราคิดว่าเราเก่งแล้วก็เหมือนกันแหละเราไม่มีเหงื่อเราไม่ต้องอาบก็ได้แต่จริงๆแล้วมัน
อืมเหมือนกัน มันก็ มันต้องขัดเกลาทุกวันเหมือนกับเหมือนกับ
อืม
เหมือนกับเมื่อกี้ที่พูดถึงแบบอาบน้ำก็ต้องขัดความสกปรกออกธรรมะจิตใจก็เหมือนกันจิตใจเราอะแต่ละวันมันโดนอะไรอะโดนความโกรธโดนความหลงโดนกิเลสโดนอะไรอะมันก็เหมือนกับพวกสิ่งสกปรกพวกนี้มันเกาะกินในใจเราเพราะฉะนั้นทุกวันต้องขัดเกลาขัดเกลาทุกๆวัน
นี่คุณอุ๋ยไม่ได้โกรธเคืองอะไรผมเป็นการส่วนตัวใช่ไหม
ทำไมอะ
ที่ให้ผมมานั่งกับแสงอาทิตย์แบบนี้
เอาก็เราเห็นว่าธรรมชาติเนี่ยอ้นต้องเขาเรียกอะไรอ้นอยากได้รับความ สงบสุขของธรรมชาติใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะทดสอบอ้นโดยการที่
อืม
ธรรมะเป็นสิ่งอะไรที่เย็น
นั่งได้แค่สงสัยแต่ธรรมะเราก็สงสัยได้ไม่ผิด
ไม่ผิด
ผมก็ไม่ซีเรียสสงสัยว่าคุณเกิดแค่แต่คุณบอกเหตุผลถ้ามันเหตุผลมัน balance กันอะมันก็คือจบนะ
ใช่ก็มันก็นี่ไงเหมือนประมาณว่าธรรมะเป็นอะไรที่แบบเย็นสบายเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนอ้นก็สามารถเย็นสบายได้แม้แต่กลางแดดอย่างนี้
ถูกไหม เหมือนคนโกรธแหละเหมือนคนโกรธแหละสมมติผมไปอยู่ห้องแอร์เย็นๆแต่ผมโกรธคุณอุ๋ยมาก
แล้วทำไง
ผมอยากจะฆ่าคุณเอาหัวคุณโขก ไอ้อยากชักโครกอย่างเงี้ย
อันนี้ insight ป่ะอันนี้ insight ป่ะ
ไม่ใช่ ปุ๊บผมโกรธต่อยเราอยู่ในห้องแอร์เย็นๆอ่ะ
อ่า
จิตจิตใจเราร้อนรุ่มอ่ะมันก็จะยิ่งร้อนนะ
อืม
แต่วันนี้พอเนี่ยผมรู้สึกว่าธรรมชาติอ่ะผมไม่เคย
ได้เย็นสบาย
เหมือนฝรั่งเวลาเขามาอาบแดดอ่ะผมรู้สึกผมอยู่กับคุณอุ๋ยผมก็สบายใจนะ
เออ ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรานั่งอยู่สักสองชั่วโมงมา
อืม <laughs> ถ้าเกิดว่าพี่นกพนุมาตรนะครับได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับนี่แหละครับเพื่อนผม นะครับผม <laughs> ทีนี้ครับเรามาพูดถึงเรื่องธรรมะสำหรับคนที่เพิ่งปฏิบัติใหม่ดีกว่ามืดแปดด้านเป็นพวกแบบที่ฝักใฝ่อบายมุขตีดัมมี่ทุกวัน
อืม
เอ่ออะไรที่มันเป็นอบายมุขไม่ไม่รู้จักธรรมะมาก่อนเลยอุ๋ยจะมีประโยคอะไรที่จะเชิญให้คนที่เขาดูคลิปนี้มาเริ่มเปิดใจปฏิบัติธรรมะบ้าง
สังเกต อย่างแรกเลยคือลองสังเกตตัวเองซิว่าเวลาเราทำอย่างนั้นอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรซ้ำซากในสิ่งที่มันอย่างเช่นอ่าเล่นการพนันอย่างเช่นดื่มเหล้าเสพยาเสพติดลองสังเกตตัวเองดูว่ามีความสุขจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วลองดูซิว่า สุข และยังสมมตินะสมมติเมื่อเราได้เสพ ยาเสพติดหรือว่าได้ได้เล่นการพนันเฮ้ยมันมีความสุขว่ะแล้วมันสุขจริงหรือเปล่ามันสุขนานหรือเปล่า
ประเดี๋ยวประดาวหรือเปล่า
อ่าใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ก็ลองกลับมาดูซิว่าจะมันมีความสุขอะไรที่มันมีความสุขที่มันอยู่ได้นาน แล้วหาค้นหาสิ่งนั้นดีกว่าเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยตลอดชีวิตที่เราเกิดมาในสังสารวัฏเนี่ย มันจะเสียเวลาเปล่า การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยบอกได้เลยว่ายากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำให้มันเสียประโยชน์ใน ในร่างกายที่ได้รับ เอ่อเขาเรียกอะไรเหมือนว่ามันได้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อ่ะ
เปิดยากด้วยแล้วก็เกิดมาเนี่ยหลายคนถามว่าคนเราเกิดมาทำไมบางคนหาคำตอบไม่ได้เกิดมาเพื่อสั่งสมบุญหรือเปล่าจริงๆแล้วมีคำตอบบางคำตอบที่ผมได้ทราบมาก็คือเกิดมาเพื่อเจริญสมาธิเจริญสติก็มีนะเจริญภาวนา
เกิดยากมาก เกิดมาเพื่อพัฒนา
อืม
เขาเรียกว่าการเจริญคืออะไรอะเจริญแปลว่าทำให้มันดีขึ้นพัฒนาให้มันดีขึ้น
อืมเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสได้เกิดมามีสองขาสองมือแบบนี้ต่อให้มีสองขาสองมือแต่อาจจะเกิดภาวะแบบอุ๋ยก็ได้แต่แต่คุณมีโอกาสที่จะภาวนาเพราะว่าสัตว์บางตัวหมาแมวมันไม่สามารถภาวนาได้นะ
เห็นไหมศาสนา อ่า ไม่สามารถม
อืมี
เขาเรียกอะไรมีรูปขันธ์เหมือนกันมีรูปขันธ์ก็คือมีกายเนี่ยแต่ว่าไม่มีในส่วนของสี่อย่าง คนเรามีห้าขันธ์ใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหมมนุษย์มีครบห้าแต่สัตว์มีไม่ครบเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเจริญภาวนาอย่างพวกเราได้เจริญสติได้เพราะฉะนั้นก็เกิดมาเพื่อที่จะชดใช้กรรมไปโอเคแต่มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะไปทางเลวก็ได้ไปทางดีก็ได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอยู่ที่เราเลือก
อืม
ว่าเราจะ ไปทางไหน
อืมแต่จริงๆแล้วคนที่ใฝ่เลวเหมือนตัวผมเองเนี่ยนะครับผมมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ถ้าคันหาข้อหาธรรมะทุกอย่างทั้งมวลมันเปลี่ยนได้หมดถ้าใจเรามุ่งมั่นผมถือว่าธรรมะเป็นเครื่องมือที่ถือว่าไฮเทคที่สุดนะบางคนบอกธรรมะเชยผมว่ามันยังไฮเทคอยู่สำหรับคนที่มีปัญหาในตอนนี้
เป็นได้ มันเข้ากับทุกยุคทุกสมัย
มันสามารถ มันมันสามารถที่จะรวดเร็วอ่ะอย่างเช่นคุณโกรธใครคุณจะไปฆ่าเจ็ดชั่วโคตรใครอย่างเงี้ยคุณไปนั่งสมาธิเดี๋ยวเข้าสวนโมกก็ได้แล้วไปนั่งห้องนิพพานคิมน้องถ้าเขาเปิดถ้าช่วงโควิดอาจจะไม่เปิดแต่ถ้าเขาเปิดคุณลองเข้าไปเดินสักรอบนึงถ้าจิตคุณเปิดนะผมว่า
มันเข้าได้กับทุกยุคทุกสมัย เปิดใจก่อนค่ะเปิดใจก่อน
ผมว่าปัญหาต่างๆมันมันแก้ได้พรึบเดียวเลยอ่ะแต่แต่พอเราเปิดแล้วเนี่ยเหมือนกับเราเรารู้จักการอาบน้ำเราอาบน้ำขัดผิวไปแล้วเนี่ยมันก็อยู่กับการหมั่นปฏิบัติการฝึกความขยันของตัวบุคคลแล้วแหละ
ต้องฝึกต้องปฏิบัติเขาบอกว่าจิตคนเราอ่ะชอบไหลลงสู่ที่ต่ำก็คือไปในทางที่มันแบบโยยวนไปในทางที่มันสบายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต่อต้านมันเราก็ต้อง ทวนกระแส ให้มันดีขึ้นพัฒนาให้มันดีขึ้นอ่ะอยากอยากกินเอ๊ะกินตอนดึกๆแล้วเป็นยังไงจะอ้วนอ่ะก็ต้องมาทบทวนดูซิมันมีประโยชน์หรือมันมีโทษมากกว่ากันเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้สติในการที่จะพิจารณาอ่ะกินตอนดึกไม่ดีอ่ะก็ต้องไม่กินเห็นปะ อันนี้คือวิธีการใช้ชีวิตง่ายๆนะโดยใช้ธรรมะมามาเป็นเครื่องในการที่จะแบบกลั่นกรองอยากจะทำเพื่อนเพื่อนชวนไปไม่ดีเหมือนอ้นอย่างเงี้ยชอบชวนเราไปในทางที่ไม่ดีเราก็จะแบบว่าโอ๊ยมันไปไหนอะไรเงี้ยเว้ยโอ้เราก็ต้องดึงเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม อืมความปรารถนาดีก็เกิดขึ้นได้เสมอ
อยู่กับธรรมชาติแล้วก็อยู่กับธรรมะแค่นี้
ลาแล้วดีกว่า
ฮะ
นะ
อันนี้บอกว่าอยู่กับธรรมะแล้วแบบว่าเย็นสบายอยู่สักสองชั่วโมง
ไม่ใช่หรอกเกรงใจคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นๆอ้นอุ๋ยเพราะว่าจริงๆแล้วทางอุ๋ยเองเขาก็ทำรายการค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ไม่แน่ภายภาคหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้แต่ว่าคลิปอ้นอุ๋ยจะเป็นคุยแบบสั้นๆอ่ะอุ๋ยเป็น
โอเค
เป็น topic หัวข้อคุยอ่ะ
เรารู้ว่าเธอร้อน
ถ้าเกิดว่าคิดสดเนี่ยอุ๋ยจะ อี พี ที่หกอุ๋ยอยากจะคุยเรื่องอะไรอ่ะการทำศาลพระภูมิทาสีด้วยตัวเองเหรออย่างนี้เหรอ
ไม่ต้อง อ่าได้หมดเลยไม่งั้นก็คุณผู้ชมก็ลองถาเขียนมาว่าอยากดูอะไรใช่ไหม
อ๋อใช่บอกเลยนะด้านใต้คลิปจะคุณไหนว่าอยากให้อ้นอุ๋ยไปคุยกันเรื่องอะไรเรื่องการทำอาหารห่รือเปล่าหรือการทำนู่นทำนี่ก็สามารถที่จะ
ใช ทั้งสาระไม่เป็นสาระนี่เรายินดีเลยที่จะเอามานำเสนอเนาะ
อืม ฝ่ายสาระหาข้อมูลต่างๆก็จะเป็นหน้าที่ของคุณปนัดดาครับส่วนไร้สาระบุญยฤทธิ์นะครับผม <laughs> ขอบคุณมากนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ลาเลยค่ะ
Subscribe ให้กับคลิปของอ้นอุ๋ย
ตรงไหนตรงนี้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 
คุยขำๆนะครับได้หมดเลยนะครับผม <laughs> นะลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
ไปละค่ะสวัสดีค่ะ